กันนะตามกติกาครับนะอย่าไปเหยียบอย่าไปย้ำอยู่ที่ข้างหลังพ่อให้คนอื่นก็ได้ อ่า กำเป็กกะว่างกันเต็มเม็ดเลยครับอ่าครับ
ที่สืบทอดมาถึงปัจจุบัน
โดยเฉพาะผู้รักผู้ใหญ่ครับนะอย่านำเด็กเสียก่อนอ่า
ไปไหนเออไปทำบุญวัดศาสตร์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่พี่วิ่งมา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 นั่งตรงนี้ว่าเราได้คุยกันบ้างเนาะ
ยกรับดับธาตุไปวัดไปว่ากองลานน้ำแมงตุงแตงตุกตาไปวัดไปว่าซาเซตเวทนาเปรเตอร์
อ่าได้ช่วยสื่อสารประชาสัมพันธ์นะครับร่วมบุญกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ
นะครับ
วิเชียร บ้านทุ่งมุ่งหน้ามาที่วัดหัวค่ายนะครับ
น้ำ น้ำ
อยู่ที่ตำบลทรายขาวอำเภอวัดไซนครศรีธรรมราชนะครับ
นะครับขณะนี้ช่วงช่วงเวลานะครับนะญาติพี่น้องที่มาก็อุดหนุนแม่ค้านะครับแม่ค้าขนมจีนแม่ค้าพิซซ่านะครับ
วันนี้ เป็นวันส่งตายายนะครับซึ่งก็มีลูกหยาลูกหลานพุทธบริษัท ได้มาร่วมกันส่งปู่ย่าตายายนะครับมาร่วมกันทำบุญ
หลายๆคนนะครับ ขอเพิ่มเติมนะครับนอกจากท่านผู้ใหญ่
แล้วก็เอานำขนม
เฉลิมเกียรติสีดำนะครับก็บริจาคมาห้าร้อยบาทนั้นคือรางวัลที่หนึ่งนะครับ
อาหารหวานคาวที่เกี่ยวข้องกับบุญศาสตร์เดือนสิบนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นขนม
รางวัลที่สองก็เป็นรางวัลพิชิต
ขนมพอง
เสาแรกนะครับห้าร้อยบาท
ขนมพองขนมลา
คุณสุนทรรักเมืองนะครับ
นะครับ ขนมกง
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาวนะครับ
นี่ มีน้ำมีขนมพองขนมลาขนมกงขนมไข่ปลา
ก็ร่วมบริจาคมาห้าร้อยบาทนะครับครอบครัวของผมนะครับ
เยอะแยะทีเดียวนะครับเพื่อที่จะมาตั้งสังเวยร้านเปรต
ครอบครัวของอาจารย์จันยาสันประภาห้าร้อยบาทนะครับ
แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับปู่ย่าตายายตามหลักพุทธศาสนาเชื่อกันว่าวัน
ครอบครัวของท่านอาจารย์ท่านสอน
กรวดน้ำให้แก่ดวงวิญญาณของบรรพชน
นี้ เป็นวันที่ลูกหลานมาส่งตายาย แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบหนาพาใจให้ห่อเหี่ยว
ครับ ศาสตร์เดือนสิบแปลว่าฤดูฤดูหนึ่งของอินเดีย
นะครับรออีกปีจึงกลับมาคอยเที่ยวนะครับตัวยาวเรียวญาติผีมีที่กรรม
แปลว่าฤดูใบไม้ผลิ
ก็คือพวกที่ตก
ข้าวกล้าในนากำลังออกรวงสะพรั่ง
นรก ในอบายภูมิ ผู้ที่ทำบาปอยู่ในนรกภูมินะครับ
พวกพราหมณ์ก็เก็บเกี่ยว มาปรุงเป็น
เมื่อตายแล้วก็จะไปเป็นเปรต
ขนม
เปตชนหรือไปเป็นเปรตนะครับตามหลักพุทธศาสนา
มัทุปายาส หรือข้าวยาคู
เชื่อกันอย่างนั้น
มาถวายแก่พวกพราหมณ์
เพราะฉะนั้นวันนี้ วันที่ยมบาลปล่อยมาตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำนะครับวันรับตายาย
ที่เขารบเขาบูชาและเป็นมิ่งขวัญของเขา ในวันนี้
วันนี้ก็ถึงกำหนด
และต่อมาเกิด
สิบห้าวันที่จะต้องส่งตายายให้ไปเกิดให้ไปสู่ภูมิภพที่ดีๆนะครับคุณผู้ชมครับ
มี ศาสนา พุทธขึ้นมามี พวกพราหมณ์
ก็ตามความเชื่อความศรัทธา
ก็หันมานับถือศาสนาพุทธ
ของลูกหลานนะครับเชื่อกันมาเป็นเวลา
ได้ปรุงอาหาร
พันปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็จะเป็นการ
มัทุ ยปายา
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ ก็ ถือว่ามีผู้คนมาร่วมตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับปู่ย่าตายายนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นแล้วพระคุณเจ้าก็ฉันเพลภัตตาหารเพลเมื่อฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้วนะครับก็ให้ชัยมงคลคาถา เมื่อให้คาถาเสร็จแล้วนะครับก็จะตีโพลส่งสัญญาณดึงสายสิญจน์แล้วก็มีการชิงเปรตตามประเพณีนะครับซึ่งปีนี้ก็จะมีการปีนเสาเปรตด้วยนะครับตอนนี้เงินอัดฉีด ก็เกือบเกือบสองหมื่นแล้วนะครับอัดฉีดเสาเปรตสี่เสานะครับก็ได้จากความศรัทธาของ ผู้ที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับข้าราชการบำนาญนะครับคุณชวลิตสงหนู ผู้ที่คร่ำวอด ในการ เข้าวัดเข้าวา นะครับใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขนะครับ
ครับนอกจากนั้นก็ยังมีนะครับคุณนิยาผู้
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า คิดอย่างไรวันนี้จึงมาทำบุญที่วัดหัวไข่คุณชวลิต
ครับอันนี้ตัวพิเศษนะครับตัวพิเศษ
วันนี้มาทำไรที่นี่อ่ะ
ทำบุญเดือนสิบ
ทำบุญเดินเทปแล้วพบปู่ย่าตายายแล้ว
มามามาคนไหนที่จะ
ครบแล้ว
พบแล้ว
อาสานะครับนะ
<laughs> มาต้องครบ
วันนี้ไปส่งนะ
มาร่วมกัน
อ่ามาตรงเลย
ถึงที่นี่ไปเกิดไหมปู่ย่าตายายเที่ยวนี้
สืบทอดประเพณีเนาะ เออสาธุบุญ
ไปเกิด
ไปเกิดนะ
ครับสาธุบุญ
อ่า
ปีหน้าก็ไม่ต้องมาแล้วแล้ว
สาธุบุญเอา
ไม่ต้อง
ปู่ย่า
น้อง
มา
ตายายไปเกิดไปแล้ว
บอกชื่อเขียนด้วย
คนที่ไม่เกิดที่มาแล้ว
อ๋อที่ไม่เกิดที่ต้องมาแล้วต้องมาส่งมันมารับมาส่งเรา
เออ ที่ไปเกิดแล้วไม่ต้องมาแล้ว
อ๋อโอเคโอเคครับขอบคุณมาก
ป้า
คุณงามความดีถึงพร้อมแล้วยัง วันนี้ก็เป็นการวันกตัญญู
ทุกวันเลยนะครับทำความ
ทำใจดีๆทำใจดีๆอ่าหน้าเสกไปแล้วมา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 นั่งที่โล่งๆนี่กับนั่งที่โล่งๆอ่าอย่าล้มอย่าล้มอย่าบอก ถ้าว่าเลยอาการไม่ดีก็ไปสั้น ไปโน่นเลยนะครับนะรถพยาบาลสกัดไปเลย
สิ่งที่ดีงามก็พวกเราจะได้ร่วมกันทำนะครับนะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปเหยียบไปย่ำอะไรพวกนี้นะครับนะเป็นของสูงของบูชาเนาะคงเข้าใจตามนั้นนะครับ